ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News นะคะวันนี้มาอัปเดตข่าวค่ะวันนี้เป็นการประชุมครม.นะคะ11 พฤษภาคมค่ะประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งในเรื่องเยียวยานะคะว่าจะยืนยันนะคะวันเยียวยานะคะตามที่มีข่าวมาหรือไม่เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะว่าจะเป็นวันไหนแน่นะคะที่ประชุมครม.ไฟเขียวเยียวยาโควิดเราชนะนะคะม.33 เรารักกันนะคะแจกเงิน 2,000 บาทนะคะวงเงินรวมกว่า 8.5 หมื่นล้านบาทรวมทั้งเราชนะด้วยโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่านะคะที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาโควิดนะคะโดยเบื้องต้นแบ่งเป็นผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ 32.9 ล้านคนและโครงการม.33 เรารักกัน 9.27 ล้านคนใช้งบประมาณกว่า 85,000 ล้านบาทโดยจะเริ่มเติมเงินตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมเป็นต้นไปแบ่งจ่ายเป็น 2 งวดงวดละ 1,000 บาทโดยโครงการเราชนะนะคะที่ใช้ผ่านแอปเป่าตังนะคะจะได้งวดแรกวันที่ 20 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทงวดที่ 2 วันที่ 27 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาท ต่อมาโครงการเราชนะนะคะที่ใช้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะเริ่มงวดแรกวันที่ 21 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทงวดที่ 2 วันที่ 28 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาท ต่อมาโครงการเราชนะนะคะสำหรับใช้ผ่านบัตรประชาชนหรือกลุ่มเปราะบางนะคะงวดแรกค่ะวันที่ 21 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทงวดที่ 2 วันที่ 28 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาท และสุดท้ายค่ะสำหรับโครงการม.33 เรารักกันนะคะที่ใช้ผ่านแอปเป๋าตังงวดแรกเลยที่จะโอนเข้าคือ 24 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทและงวดที่ 2 วันที่ 31 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทนะคะโดยทั้งนี้ทุกโครงการสามารถสะสมยอดใช้จ่ายได้ถึง 30 มิถุนายน 64 และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะต้องใช้ซื้อสินค้าเท่านั้นสรุปแล้วนะคะวันที่เยียวยาที่เคยแจ้งก่อนหน้านี้นะคะสรุปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะจ่ายตามนั้นเลยค่ะยินดีกับทุกคนที่ได้ด้วยนะคะขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากเว็บไซต์ Bangkok Insight ด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ